เอ้า แม่นยัง
โอ้พระเอกครับ
ฮะ
พระเอก
พระเอกมาแต่ใส่
พระเอกเต้
อย่าว่าเถอะ
เอาไปจากไหนนี่นะครับ เจ้าของผลงานเพลง แล้วก็ พอแล้วลูกแพ้แม่
ตัวตนของพระเอกเต้เป็นยังสี่มันบ่
แมนครับ
โอ้ไอที่เห็นน่ะไม่ใช่
ว่า
นี่มันนี่ใส่ละเบิ่งดู เอาตัว หมุนดูมีมันนี่ อันนี้คือชัดเจนแล้วบ่นี่
ครับพระเอกเต้
โอ้ คิดยากได้ดิ
อะ
มันมันมันตีบ่ออกมันคือกันแห้ง
ครับ
มันซ้ำแฝดไหม
ครับ
เดี๋ยวขอพ่อไปพิจารณากันเด้อว่าแมนหรือบ่แมน
ครับ
เอาเดี๋ยวจังว่ากันคลิปหน้า
ครับโอ้